สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตตบงกช ช่วงนี้ได้รับรายงานเข้ามานะครับว่ามีการถูกละเมิดสิทธิ์กันเยอะ นะครับถูกอ้างว่าเป็นปปส.มีการบุกตรวจค้นมีการบุกจับตรวจฉี่ นะหลายคนบอกตกใจนะฮะว่าเฮ้ยปปส.เป็นใครนะฮะเฮ้ยเก่งกว่าตำรวจเหรอมีอำนาจพิเศษอะไรนะฮะหลายคนงงสงสัยอ้างกันจังปปส.ปปส.เฮ้ยแล้วปปส.คืออะไรนะฮะ ปอปราบปลวกเอ้ยไม่ใช่มือปราบสัมภเวสีเฮ้ยยิ่งไม่ใช่ใหญ่ เฮ้ยแล้วปปส.คืออะไรนะฮะหลายคนงงปปส.มีอำนาจพิเศษอะไรเก่งกล้าสามารถยังไง จริงๆการเป็นปปส.นะฮะเขาสามารถแอบอ้างกันได้เยอะ ซึ่งจริงๆตำแหน่งปปส.มาจากพรบยาเสพติดนะฮะเป็นพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสองห้าหนึ่งเก้า ที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานปปส.ในการที่มีอำนาจในการที่จะเข้าตรวจจับนะฮะหรือป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พิเศษปฏิบัติตามพรบตัวนี้ ทีนี้ถามบอกเฮ้ยแล้วปปส.เขามีอำนาจพิเศษอะไรเหนือเกินตำรวจนะ จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยปปส.เขาไม่ได้มีอำนาจพิเศษอะไรเหนือเจ้าพนักงานตำรวจเลย นะครับเพียงแต่ปปส.เขาอาจจะตั้งมาจากคนทั่วไปคนธรรมดาเจ้าพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นข้าราชการพวก พนักงาน เกี่ยวกับองค์กรท้องถิ่นยังได้เลย ฉะนั้นปปส.มันเลยกว้างกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ถามว่าอำนาจปปส.มีอะไรพิเศษเก่งกล้าสามารถได้อภิสิทธิ์อะไรไหมไม่มีนะฮะหลายคนยังมีความเชื่อว่าเมื่อเป็นปปส.บัตรใบเดียวตรวจได้ค้นได้ตรวจฉี่ได้ จริงๆในเรื่องอำนาจของปปส.เขาระบุไว้โดยเฉพาะแล้วนะฮะซึ่งเขาจะระบุไว้ในมาตรา สิบสี่ ของพรบป้องกันและปราบปรามยาเสพติด สองห้าหนึ่งเก้า นะฮะว่าให้อำนาจในการเข้าตรวจค้นนะครับมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งให้มีอำนาจในการเข้าไปในเคหสถานใดๆเมื่ออ่าเมื่อมีเหตุอันสมควรตามอ่าเมื่อมีเหตุตามสมควรว่ามีบุคคลซึ่งอันมีเหตุอันควรสงสัยว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเข้าไปหลบซ่อนอยู่นะครับหรือมีทรัพย์สินซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือจะใช้ในการกระทำความผิดซุกซ่อนอยู่ ประกอบทั้งเหตุเนิ่นช้าที่จะขอหมายค้นจากศาลมาได้สิ่งของดังกล่าวจะถูกโยกย้าย การค้นปปส.อำนาจมาจากมาตรา สิบสี่ ในการที่จะเข้าไปค้นเคหสถานของใครก็แล้วแต่ นะครับซึ่งตรงนี้ไม่ใช่มีอภิสิทธิ์อะไรพูดง่ายๆตำรวจเขาก็ใช้ปวิอาญามาตรา เก้าสิบสอง นะครับเมื่อมีบุคคลกระทำผิดวิ่งเข้าไปหลบซ่อน หรือมีเหตุอันควรเชื่อนะฮะว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่นะครับสิ่งของผิดกฎหมายที่มีหรือได้มาหรือจะใช้ซุกซ่อนอยู่อันเดียวกันเป๊ะเลย นะครับไม่มีอำนาจพิเศษอะไร เพียงแต่ปปสนะฮะเขาแต่งตั้งจากข้าราชการทั่วไปท้องถิ่นยังได้บุคคลทั่วไปยังได้ คือตั้งใครก็ได้เข้าใจไหมถ้าเลขาธิการของปปสแต่งตั้งมีบัตรคุณเป็นเจ้าพนักงานมีอำนาจตามนี้ทันที นะครับ ต่างๆมันก็คล้ายๆอาสาตำรวจก็คล้ายนะฮะได้รับแต่งตั้งพิเศษทั้งที่ตนเองไม่ใช่เป็นตำรวจฉะนั้นการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ปปสจึงถูกแอบอ้างเยอะละเมิดสิทธิ์เรื่องนี้กันเยอะ แล้วคำว่าปปสเฮ้ยมันหากินได้นะอ้างเป็นปปสชาวบ้านไม่กล้าหือไม่กล้ายึกยัก เอามาดูเรื่องอำนาจปปสให้ชัดเจนนะฮะปปสนะฮะเขามีอำนาจอยู่ที่ระเบียบนะฮะระเบียบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในเรื่องการแต่งตั้งการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานปปสสองห้าสี่ห้าเขาวางระเบียบของอ่าพนักงานปปสของคณะกรรมการเลยนะฮะ ซึ่งในข้อห้าระบุว่าเจ้าพนักงานปปสนะครับคือผู้ซึ่งเลขาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแต่งตั้งและต้องมีบัตรประจำตัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าใครจะแต่งตั้งแล้วมั่วต้องมีบัตรเลขาธิการต้องแต่งตั้งเท่านั้นนะฮะ ทีนี้มาดูว่าเฮ้ยใครเป็นปปสได้บ้างโอ้โหแบบเยอะเลยมั่วเลยนะฮะอันดับหนึ่งคือข้าราชการพลเรือนสองคือข้าราชการตำรวจสามคือข้าราชการกรุงเทพสี่พนักงานเมืองพัทยาห้า ผู้ที่ได้รับมอบหมายหกประชาชนทั่วไปซึ่งไม่มีประวัติเสื่อมเสียในด้านยาเสพติด เฮ้ย ตั้งใครก็ได้สิอย่างนี้ใครก็สามารถเข้าไปเป็นได้ เป็นที่มาของการแอบอ้างว่าปปสชื่อมันหรูชื่อมันขลังหากินได้ นะฮะทีนี้มาดูระเบียบตรงนี้เพิ่มเติมนะฮะ ในการแต่งตั้งเลขาธิการจะต้องออกบัตรตามข้อสี่ไอ้ข้อสิบเอ็ดนะฮะโทษนะฮะทีนี้อำนาจในการตรวจค้นนะครับกำหนดไว้ชัดเจนเลยนะครับ ข้อสิบสี่เขาระบุเลยนะครับว่าในการที่เข้าไปเคหสถานจะต้องมีคำสั่งหรือหมายค้นจากศาลเท่านั้นนะครับเว้นแต่มีเหตุฉุกเฉินนะครับหรือมีเหตุอันควรเท่านั้น ตรงนี้เป็นอำนาจพิเศษคำว่าเหตุอันควรนะฮะโดยไม่ต้องมีคำสั่ง เว้นแต่มีเหตุค้น เหตุค้นก็คือพูดง่ายๆค้นตามปวิอาญามาตราเก้าสิบสองเหมือนกันสงสัยว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่ได้มาหรือจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับจะต้องมีเหตุสงสัยตามสมควรด้วยไม่ใช่คุณจะอ้างมั่ว แต่ปปสนะฮะเขาจะมีเหตุก็คือว่าอ้างว่ามีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรว่ามีบุคคลกระทำผิดซ่อนอยู่หรือมีเหตุอันควรสงสัยตามสมควรเหมือนกันเดะต้องตามสมควรนะฮะอ้างมั่วไม่ได้ว่ามีสิ่งของทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิดมีไว้เป็นความผิดนะครับหรือได้มาโดยการกระทำความผิดซุกซ่อนอยู่ นี่แหละฮะเป็น ข้อระเบียบของปปส.เหมือนกันทุกอย่างบอกย้ำไม่มีอะไรแตกต่างไม่มีอะไรพิเศษกว่าตำรวจ นะฮะทีนี้มาดูระเบียบปปส.ในการที่จะตรวจค้นหนึ่งนะฮะก่อนที่ทำการตรวจค้นจะต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาขึ้นไปหนึ่งระดับนะครับสองก่อนลงมือค้นจะต้องแสดงความบริสุทธิ์อันนี้ปรากฏในข้อสิบห้าของระเบียบคณะกรรมการปปส.นะฮะคุณจะต้องปฏิบัติ อันดับหนึ่งคือแจ้งผู้บังคับบัญชาหนึ่งระดับอันดับสองก็คือก่อนลงมือค้นต้องแสดงความบริสุทธิ์แสดงบัตรย้ำข้อสองแสดงความบริสุทธิ์แสดงบัตรนะครับสามการค้นต้องค้นต่อหน้าผู้ครอบครองเคหสถานเท่านั้นหรือถ้าไม่มีต้องค้นต่อหน้าพยานสองคนนะฮะจะค้นโดยไม่มีไม่ได้สี่ ต้องทำบันทึกแสดงเหตุอันสมควรเชื่อว่ามีเหตุที่จะค้นได้นะฮะมอบให้แก่เจ้าของเคหสถานต้องมีนะฮะต้องทำบันทึกมอบให้เจ้าของเคหสถานไม่ทำไม่ได้ ข้อห้านะฮะในการที่ตรวจค้นเสร็จจะต้องมีการทำบันทึกการตรวจค้นพร้อมบัญชีจะต้องให้เจ้าของเคหสถานเซ็นรับรองด้วยนะครับข้อหกจะต้องรายงานเลขาธิการปปส.ภายในสิบห้าวันนะครับถ้ากระทำไม่ถูกต้อง คุณจะต้องถูกดำเนินคดีนะฮะฐานปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบของเจ้าหน้าที่ปปส.ดังนั้นนะฮะระเบียบของปปส.ไม่ได้มีอะไรพิเศษเกินกว่าตำรวจเลยนะครับปปส.ก็เหมือนกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่างเจ้าพนักงานปปส.สามารถถูกแจ้งจับตกเป็นจำเลยได้ปฏิบัติไม่ถูกต้องแจ้งจับละเมิดสิทธิ์แจ้งจับตกเป็นจำเลยได้เหมือนตำรวจทุกอย่างไม่มีอะไรพิเศษนะฮะการค้นก็ไม่ได้มีเหตุพิเศษอะไรนะฮะใช้อันเดียวกันกับปวิอาญามาตราเก้าสิบสองนะครับทีนี้ถ้าเรามาเจอปปส.แอบอ้างในการตรวจค้นเราควรจะทำยังไงบุกเข้าไปในบ้านนะฮะ อันดับแรกนะฮะเราควรจะหาพยานมารวมกันเยอะๆเพื่อที่จะหาพยานหาหลักฐานในการที่จะมาสนับสนุนเราป้องกันตัวเองอันดับสองคือเปิดกล้องนะฮะแล้วต้องสอบถามว่ามีเหตุอันควรสงสัยอะไรในการที่จะตรวจค้นบ้านผม นอกจากนั้นต้องแสดงบัตรนะฮะว่าเป็นเจ้าพนักงานปปส.จริงเพราะในระเบียบเขาบอกต้องแสดงบัตรเมื่อเจอบัตรถ่ายรูปไว้เลยนะฮะว่าเป็นใครแบบไหนยังไงนะครับต้องปฏิบัติตามระเบียบ เหตุอันควรสงสัยเราต้องถามให้ชัดด้วยนะครับว่าทำไมสงสัยมีเหตุอันควรเชื่อใครซัดทอดมาผมไปเกี่ยวข้องกับไอ้คนซัดทอดยังไงมีสิ่งของกฎหมายผิดกฎหมายประเภทไหนมาซุกซ่อนเข้ามาเมื่อไหร่ นะฮะถ้ามาแต่เมื่อวานทำไมคุณถึงเพิ่งมาค้นคุณต้องขอหมายได้มันบอกว่ามีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนประกอบด้วยเหตุเนิ่นช้าของจะถูกโยกย้ายคุณทราบเมื่อวานคุณมาค้นวันนี้มันไม่เหมาะมันไม่ได้นะฮะสี่ให้ปฏิเสธการค้นหากยังยืนยันจะค้นก็ถือว่าผมให้การ จำยอมและก็สงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีกับนะครับนอกจากนี้ในการก่อนจะค้นต้องมีการแสดงความบริสุทธิ์ทุกคนการค้นต้องค้นต่อหน้าอย่าปล่อยเข้าไปครบทุกคนนะฮะบล็อกเป็นคนเป็นคนไปต้องแสดงความบริสุทธิ์ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเจอสิ่งของผิดกฎหมายเราต้องโวยวายปฏิเสธทันทีนะฮะว่าเป็นการกระทำโดยที่ไม่ชอบนะครับและก็สุดท้ายต้องทำบันทึกมอบให้เราด้วยนะจริงๆในการที่ตรวจค้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะซึ่งการเป็นเจ้าพนักงานปปส.ก็ไม่ได้มีอำนาจพิเศษอะไรเหนือตำรวจเหนือข้าราชการทั่วไปสามารถที่จะปฏิบัติผิดหน้าที่ได้นะฮะสามารถถูกดำเนินคดีตกเป็นจำเลยได้สามารถฟ้องร้องเอาผิดได้นะฮะฉะนั้นเราอย่ากลัวจนเกินเหตุนะฮะต้องสอบถามให้ชัดเจน สำคัญที่สุดคือปปส.ต้องมีบัตรต้องขอตรวจบัตรต้องถ่ายรูปบัตรไว้ให้ชัดเจนหรือถ้าไม่ชัวร์โทรแจ้งไปที่หน่วยงานปปส.นะฮะตรวจสอบอีกทีหนึ่งว่าเป็นปปส.จริงไหม การที่บุคคลแปลกหน้าเข้ามาในบ้านเรานะฮะไม่ยอมแสดงตนว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.ไม่ยอมอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยไหนยังไงไม่แสดงตนการที่เราไม่ปฏิบัติตามคำสั่งจะไม่ถือว่ามีความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นการที่เจ้าพนักงานมีการบังคับเรานะฮะเราสามารถที่จะต่อสู้เพื่อป้องกันตัวได้ไม่ให้บุกเข้าไปค้นไม่ให้บังคับเราไม่ให้มัดมือเราการที่คุณไม่แสดงตัวเป็นเจ้าพนักงานเรามีสิทธิ์ในการป้องกันนอกจากนี้ยังสามารถดำเนินคดีข้อหาบุกรุกได้นะปปส.ก็ต้องมีบัตรต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างถ้าเราไม่มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปส.อย่ายอมนะฮะเราจะต้องมีการถ่ายภาพเป็นหลักฐานทุกครั้งอย่างแรกคือผมบอกแล้วต้องตามพยานหลักฐานมาสองคือเปิดกล้องเพื่อนำใช้ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ป้องกันสิทธิ์เรานอกจากนี้ยังเป็นพยานหลักฐานที่จะดำเนินคดีกับมิจฉาชีพได้นะครับก็ฝากกันไว้สำหรับช่วงนี้ที่มีการบุกค้นแอบอ้างจากมิจฉาชีพอย่ากลัวจนเกินเหตุจำหลักที่ทนายอานนท์สอนวันนี้ไว้ให้ดีมีเคล็ดสาระความรู้ทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ